คนไทยในอเมริกาทนไม่ไหว รวมตัวล่าบังแจ็คล่าสุดรู้อาชีพที่แท้จริงแล้ว หนุ่ม กรรชัยผู้ดำเนินรายการโหนกระแสในช่วงหนึ่งของรายการวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ได้โฟนอินสัมภาษณ์เดวิดเจ้าของเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ถึงการติดตามความเคลื่อนไหวของบังแจ็คหลังจากเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีของแตงโมว่าติดตามเขาจากในเรื่องของแตงโมจนเห็นเขาเริ่มเอาคลิปของแตงโมมาปล่อยรู้สึกทนไม่ได้จึงต้องออกมาโดยตัวเองอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาถามว่าตามจนทราบว่าบังแจ็คเป็นคนขับอูเบอร์เดวิดกล่าวว่าขับอูเบอร์ส่งอาหารล่าสุดมีคนเพิ่งเจอเขาเลยตอนนี้ไปรับแฟนเขาที่ร้านอาหารไทยเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารมีคนส่งข้อมูลมาให้ล่าสุดเลยตอนนี้คนไทยที่นี่สามัคคีกันมากต้องการจะไล่จับบังแจ็คให้ได้ตอนนี้เลยบังแจ็คเพิ่งไปรับแฟนที่ร้านอาหารมีชื่อร้านด้วยที่ชิคาโกอิลลินอยส์ตอนนี้ชิคาโกประมาณตีหนึ่งเขาชอบไปรับดึกเขาขับรถอูเบอร์ด้วยเขาขับแท็กซี่ขับรถส่งอาหารด้วยแฟนก็ทำงานร้านอาหารถามว่าข้อมูลบังแจ็คมีการปกปิดชื่อเปลี่ยนชื่อด้วยเข้าไทยเดวิดกล่าวว่าตอนเข้าไทยเขาใช้พาสปอร์ตปากีสถานเขาไม่ได้เป็น American citizen แต่ตอนนี้เป็นชื่อจริงตรวจสอบไปแล้วตม.ของจริงจับโป๊ะเขาอ้างว่าเกิดที่อเมริกามีคนส่งข้อมูลมาให้เลยจับโป๊ะเขาได้เราไม่เจอชื่อเขาที่อเมริกาแปลกทำให้สงสัยถามว่าตอนนี้ทำไมคนไทยที่โน่นถึงรวมตัวกันไปตามหาบังแจ็คเดวิดกล่าวว่ารับไม่ได้ที่บังแจ็คมาปั่นกระแสเราไม่ได้เข้าข้างตำรวจหรือพยายามดิสเครดิตเขาแต่ทุกคนรู้สึกรำคาญมากถ้าหากเขามีอะไรที่สามารถช่วยเรื่องคดีเขาควรจะส่งมาเลยไม่ใช่มาปั่นกระแสอย่างนี้ทุกวันมันทำเหมือนเป็นเรื่องสนุกสนานตอนนี้เรารู้ที่อยู่ของเขาแล้ววันนี้ส่งคนไปที่บ้านเขาแล้วเรารู้ที่อยู่เรารู้ตัวตนคุณหมดแล้วคุณมาทำแบบนี้คุณคิดว่ามีใครทำอะไรคุณไม่ได้มันไม่ใช่มาล้อเล่นกับคนไทยมาปั่นกระแสคนไทยที่อเมริกาเราไม่พอใจสิ่งนี้มากตอนนี้เราสามัคคีกันมากเราตรวจสอบจนหาเจอตอนที่เขาไลฟ์สดจนรู้ถนนไหนและหาเจอเราส่งสปายไปหน้าบ้านเขาเห็นรถเขาทุกอย่างเขามีรถสองคันคนไทยที่อเมริกาไม่มีใครคุยกับบังแจ็คแต่จับตาดูบังแจ็คสังคมนี้ไม่ใหญ่รู้ว่าไปไหนถามว่าเขาชอบขู่ยิงคนเขาอันตรายแบบนั้นจริงไหมเดวิดกล่าวว่าเขาหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายเขาคงไม่กล้าซ่าที่อเมริกาถามว่าตำรวจที่โน่นจับเขาได้ไหมเดวิดเผยว่าผมแจ้งตำรวจไปแล้วว่าเป็นบุคคลอันตรายก็อยู่ในดุลยพินิจของตำรวจขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ